ที่พักสงฆ์ร่มโพธิ์ทองฮะ ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ที่วัดของพระอาจารย์ทองคำอัตมโนฮะ ก็เคยถ่ายวิดีโอไว้เมื่อหลายปีแล้ว ตอนนี้ก็ได้มาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง ก็มาดูความคืบหน้าของวัดอาจารย์ทองคำฮะ นี่ช่วงยามเย็นฮะ ช่วงเดือนปลายเมษา แต่ว่าฝนมันจะตกก็เลยอากาศเย็นสบาย นี่ฮะความเปลี่ยนแปลง จากที่เคยมาสมัย ห้าหกปีแล้วก่อนหลวงพ่อสามารถสมัยนู้น เป็นทุ่งอย่างนี้ฮะ อย่างเนี้ยโล่งร้อน แต่ตอนนี้อาจารย์ทองคำปลูกป่า เขียว ได้ระดับหนึ่งแล้วฮะ ก็ได้ความร่มเย็นระดับหนึ่ง แต่ถ้าปล่อยอีกสักห้าปีนี่ก็คงจะเป็นป่าใหญ่ร่มเย็นกว่านี้ อาจารย์ทองคำก็เป็นพระวัดสังฆทานครูบาอาจารย์พรรษามากแล้วจะสี่สิบพรรษาแล้ว ตัวเล็กๆฮะ อัธยาศัยดีชอบหัวเราะชอบยิ้ม ญาติโยมจะชอบ คุยกับอาจารย์ทองคุยสนุก ไม่เครียดไม่เครียด นี่ถ้าทางเข้าถนนมาฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าเข้าถนนใหญ่มาแล้วก็ จะมีป้ายร่มโพธิ์ทองของวัดอาจารย์ทองแล้วก็เป็นถนน เทคอนกรีตอย่างดีเลยฮะเข้าเข้ามาถึงวัดด้านหลังนั่นนะแต่พอถึงด้านนี้ก็ต้องเข้าทางเนินสายไอ้ตุ้งลังหน่อยแล้วออกมาด้านนี้ เข้ามาได้ด้านนี้ด้านวัด แต่สมัยก่อนไม่มีทางก็ลำบากตอนนี้ทางดีแล้ว นี่ฮะดูเข้ามาสภาพภายใน ฝั่งนู้นสมัยก่อนอยู่ หลบฝนอยู่ฝั่งนั้นราคานั้นนะอยู่พ่อสามารถ ตอนนี้โล่งหมดเลยฮะมีต้นตะขอต้นเดียวนี้ นั่นก็ร้อนชึงเลยฮะ ตอนนี้อาจารย์ทองก็พัฒนาไปเยอะ ก็ได้มาครั้งสองครั้งมาทอดป่าแต่ว่ารอบนี้ก็ได้มาทำธุระที่โคราชก็ได้มาถ่ายความเปลี่ยนแปลงเนี่ย บรรยากาศร่มรื่นดีฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูศาลาก่อนนะศาลาก่อน นี่จะพาชมเที่ยววัดอาจารย์ทองคำนะ แถวโคราชนี่มีวัดสังฆาหลายวัดถ้ำกฤษณาวังน้ำเขียว ทรัพย์ไซทองของอาจารย์มโนดอาจารย์ทองคำที่นี่อาจารย์คิม ท่านคำนึงเนี่ย นี่ฮะ ศาลาเดี๋ยวเต็มทำวัดกันนะ นี่ มีรูปครูบาอาจารย์หลวงพ่อสนองเนี่ย ก็สะอาดสะอ้านดีฮะ ฝนตกก็เย็นสบาย นี่รูปหลวงปู่ทองวันพ่อสนอง นี่ที่พัก ลานทอดพระป่าทำกิจกรรมก็ศาลานี้เป็นหลัก ด้านหน้าก็จะเป็นวิวเห็นชัดเลยฮะ ในภาพในกล้องอาจจะไม่ชัดแต่ว่า ภาพจริงเห็นวิวทั่วเลยฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นเนินสูง แต่ก็ มันจะมีข้อเสียคือว่าช่วงเขาทำอะไรพืชไร่อะมันจะลงขี้ไก่มันจะเหม็นหน่อย นะเวลาแมงหวี่แมงวันเยอะหน่อยก็ แต่แต่ละวัดก็ต้องมีอุปสรรคฮะต้อง ไม่เหมือนกันบางที่ก็ไม่มีน้ำบางที่ก็ขาดไฟบางที่ก็แล้งอะไรแล้วแต่ ก็อยู่แบบกรรมฐานอดทนได้ฮะ แต่นี่อาศัยบารมี อาจารย์ทองคำฮะครูบาอาจารย์ ทีแรกท่านบอกจะสร้างอยู่คนเดียว ได้แปลงนี้มาเล็กๆไร่หนึ่งก็ ทางกุฏิทำกระต๊อบทำทันยังกรม เห็นภูมิเพื่อนมาก็ไม่ได้มีที่พักให้ก็ ขยายขยายไปขยายมาก็กลายเป็นวัดใหญ่โตเลย นี่ฮะเดี๋ยวไปดู ลงนับปนะนี่ลงนั่นลงรถนะลงรถ อาจารย์ทองคำ นั่งนั่งอยู่นะ นั่งอยู่ นี่ลงไอ้นี่ลงนี้เอาเก่าแก่ต่อ ต่อชานออกมา เนี่ยอาจารย์ทองคำอยู่ หลวงพ่อทอง
น้ำไม่ไหลแสดงว่าใครเปิดน้ำทิ้งหรือเปล่า
น้ำไหลเบาอาจารย์
น้ำมาใหม่
เป็นเจ้าว่ากันเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยฮะดูแลทุกอย่าง นี่ก็ศาลาอีกหลังหนึ่งสำหรับรองรับครูบาอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ทองคำก็มาอยู่นี่ประจำ สิ่งที่ชอบใจคือว่าตอนแรกบริเวณเนี้ยเป็นทุ่งโล่งเลยฮะโล่ง เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงหกปีนะ อาจารย์ทองปลูก ต้นไม้ ร่มเลยฮะร่มกว่าเดิมเยอะแต่กลางวันก็ร้อนอยู่เหมือนกันแต่ว่าที่น่าสนใจคือตรงเนี้ย เดินจงกรมได้ทั้งวันนะเพราะว่าต่อให้ตอนเที่ยงก็ แดด ลงมาน้อยสามารถเดินจงกรมได้ ตรงนี้ได้ตลอด ก็เหมาะกับที่หลบภาวนาได้ฮะเพราะว่าพระอยู่ไม่เยอะ กุฏินั้นก็ของอาจารย์แมวฮะอาจารย์แมวมาสร้างไว้ อาจารย์แมวก็เพื่อนอาจารย์ทองคำฮะพรรษาใกล้เคียงกัน ครูบาอาจารย์สังฆทานเหมือนกัน นี่จะเดินไปโบสถ์ฮะ โบสถ์ที่ทำสวดสังฆกรรมทำปาฏิโมกข์ได้ ทำสีมาไว้ชั่วคราวแล้วฮะ นี่ไปท้ายวัดนะฮะนี่ไปท้ายวัด เนี่ยบอกตอนแรกเนี่ยเป็นทุ่งโล่งร้อนเลยฮะ ตอนนี้เป็นป่าแล้ว ต้นก็สูงระดับหนึ่งนะ อีกสักห้าปีนี้เป็นป่าทึบนี่ก็จะ ร่มเลยฮะแต่อาจจะมียุงแต่ว่า ก็ได้ความร่มเย็นก็คุ้มเนี่ยท่านท่านกรมแจ๋วมากเลยฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมาเดินทางกรม นี่โบสถ์ฮะโบสถ์อาจารย์ ท่านสมุติสีมาไว้นะลูกนิมิตอยู่ตรงนู้นนะสี่มุม โบสถ์ชั่วคราวอะ ชั่วคราว แล้วเตรียมเวลา มาสวดปฏิโมกข์ทำกฐินแล้วก็เอาตรงนี้เป็นหลัก นี่มาท้ายวัดนะฮะ ท้ายวัด อาจารย์นั้นขุดสระใหญ่วะ แต่ว่า น้ำมันขังไม่ขังนะแปลก ซึมลงหมดฮะ ผมจะได้น้ำเต็มสระนี่น้ำเรื่องน้ำหมดปัญหา เนี่ยบนนี้บริเวณนี้ก็ ช่วงเย็นอากาศดีฮะเนี่ยมันจะมองเห็น วิวทั่วเลย เนี่ย แต่กลางวันร้อนนะร้อน เดินพยะพอเดินพาชมที่วัดของอาจารย์ทองคำฮะ แล้วก็มีโปรเจกต์เรื่อยไปฮะแต่ว่า ท่านก็บอกได้จะทำ พอสร้างวัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็จะมีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหลักๆเวลาหมู่เพื่อนมาญาติโยมมา มีที่พักแล้ว ก็มีฮะมี เข้าคอร์สปฏิบัติกันครั้งสอง มีบ้างตามวาระตามโอกาส เนี่ย มีพาเดินกลับนะฮะช่วงเดินกลับแล้ว เนื้อที่ประมาณทั้งหมดยี่สิบไร่ฮะยี่สิบไร่ อยู่ตำบลมะเกลือเก่า ติดกับตำบลมะขบฮะตะขบอะไรเนี่ย นี่กุฏิหลังเดิมอันแรกของอาจารย์ทอง ท่านไม่ได้อยู่นี่นะเอาไว้ รองรับพระเถระ นี่ใหญ่โตเขาสร้างให้อาจารย์ทองคำอยู่ดีฮะ ถ้าใครจะอยู่ประจำ อยู่นี่ก็ได้มีอะไรครบทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็ดีดีขึ้นเยอะแล้วสบายแล้ว อาจารย์ไม่ ไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนลำบากโอ้โหร้อน ก็มาเอาภาพ บรรยากาศที่พักสงฆ์ร่มโพธิ์ทอง ของท่านพระอาจารย์ทองคำมาให้ชมนะฮะ นี่กุฏิที่อาจารย์แมว อาจารย์แมวสร้างไว้ สร้างไว้ ซื้อมาตั้งไว้เวลาท่าน มาพักท่านก็จะมาพักที่นี้ ของอาจารย์แมว มันเกิดเขตวัดหมดแล้วเขตวัดหมด ยี่สิบไร่ กว้างขวางดีฮะอิสระดี ข้อดีอย่างคือที่นี่มะม่วงดกมากฮะลูกต้นเล็กๆทำท่าจะตายเดี๋ยว ออกลูกมะม่วงเต็มเลย เนี่ยลูกอะไรไม่รู้เนี่ย รู้สึกดินที่โคราชอากาศที่โคราชนี่จะ ถูกกับ ผลไม้นะฮะเยอะ อยู่นี่กินได้แทนผลไม้ นี่ออกมาเข้าศาลาแล้ว สาธุนะฮะพาชม บารมี พระอาจารย์ทองคำอัตมโน ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์หลวงพ่อสนอง พระสังฆทานกันเป็นคนศรีสะเกษ พรรษาก็ สามแปดสามเก้าแล้วสี่สิบแล้วมั้งนะ สาธุสาธุ โมทนากับอาจารย์ทองคำแล้วก็ญาติโยมที่ ร่วมกัน มาช่วยสร้าง วัดให้อาจารย์ให้เป็นที่ปฏิบัติ ธรรมของ นักปฏิบัติทั่วไปได้สาธุสาธุ